สวัสดีครับ ผมบูมจาก Classic Scent นะครับ วันนี้ก็ดีใจมากๆนะครับที่ได้กลับมาเจอเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้อยากจะมารีวิวน้ำหอมเป็นตัวที่ช่วงนี้ฮิตกันมากๆนะครับ แล้วก็คนพูดถึงกันเยอะมาก แล้วก็คนตามหากันเยอะมากนะครับ มีช่วงหนึ่งราคาขึ้นแบบสูงมาก แล้วก็หายากมากนะครับ ตัวนี้จากบ้าน Xerjoff นะครับ ก็คือตัว Lira นั่นเองนะครับสำหรับของผมเนี่ยจะเป็นกล่อง tester นะครับนี่ให้ดูกล่องนิดนึงนะครับ ก็เป็นกล่องกระดาษธรรมดานะครับ แต่ถ้าเป็นแบบ full package แบบกล่องขายเนี่ยก็จะเป็นทรงลักษณะแบบนี้นะครับ ตอนนี้เขาจะมีทั้งที่มันเป็นแพ็กเกจเก่ากับแพ็กเกจใหม่นะครับ ก็ต่างกันตรงสีตัวแพ็กเกจนะครับ ถ้าเป็นกล่องแพ็กเกจเก่าเนี่ยสีเขาก็จะเป็นสีกล่องสีน้ำตาลนะครับ แต่ถ้าเป็นแพ็กเกจใหม่เนี่ยก็จะเป็นกล่องสีขาวนะครับ ส่วนตัวโลโก้ตรงนี้อาจจะมีการเปลี่ยนนิดนึงนะครับนี่ตัวนี้นะจะมีการเปลี่ยนนิดนึง ถ้าอย่างเป็นของแพ็กเกจเก่าเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นแพ็กเกจใหม่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวขวดเนี่ยจะคล้ายๆเดิมนะครับ แต่ว่าต่างกันตรงตัว packaging กันตรงนี้นิดนึงนะครับ ลักษณะขวดของเขาเนี่ยผมพาดูนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นขวดทรงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าทรงอะไรนะครับ แต่เป็นทรงประมาณนี้นะ แล้วก็ตัวฝานะครับ ก็จะหนักประมาณนึงนะครับนะนี่ก็คือถ้าทับนิ้วเท้านี่คือเจ็บมากนะครับสำคัญเนี่ยของ Xerjoff เขาจะมีพู่นะครับนี่อย่างนี้นะนี่อย่าง Mephisto ก็จะเป็นพู่อีกสีหนึ่งนะครับแต่ของ Xerjoff ตัวนี้ก็จะเป็นพู่สีนี้นะ นี่สเปรย์ก็จะเป็นประมาณนี้ ข้างบนก็สกรีนเป็นเนี่ยครับ เป็นไม่แน่ใจว่าเป็น XJ หรือเปล่านะครับ มีอะไรของผมเป็นไซส์ 100 ml นะครับ ตัวนี้มาในคอนเซปต์ของ Amber Floral Fragrance for Women นะครับ ก็จริงๆเนี่ยผมถือว่ามันเป็นน้ำหอมแนว gourmand นะครับ ก็คือเป็นแนวขนมแนวแบบขนมอบอวนขนมหอมหวานอะไรอย่างนี้นะครับนะ ก็ตัวนี้ถูกปล่อยมาในปี 2011 นะครับ Perfumer ขออนุญาตขึ้นชื่อไว้แล้วกันนะครับ ตัวโน้ตเนี่ยพาไปดูกันนิดนึงนะครับ top note เนี่ยจะมี blood orange นะครับเบอร์กามอตแล้วก็ลาเวนเดอร์นะครับ ส่วน middle note เนี่ยจะมี cinnamon licorice นะครับ แล้วก็ jasmine นะครับ ส่วน base note เนี่ยจะมีคาราเมลวานิลาแล้วก็มัสนะครับอ่ะไปลองกลิ่นกันเลย ตัวนี้ต้องบอกนิดนึงว่าถ้าเป็นบ้านของตัว Xerjoff เนี่ยตรงนี้สติกเกอร์ตรงนี้จะหลุดง่ายมากนะครับ อันนี้ผมพยายามแบบ ติดให้มันดีแน่นๆหลายรอบมันคือมันหลุดเองนะครับ ผมไม่ได้ทำอะไรมาเลยนะ มันแบบกาวมันติดไม่ค่อยดีครับ มันหลุดง่ายมากนะครับ ตรงนี้นะ นี่ สเปรย์ก็ออกแบบฟุ้งกระจายได้ดีมากนะครับ คือตัวเนี้ย เปิดมาเนี่ยมันจะมีความเปรี้ยวนะครับ ความเปรี้ยวเนี่ยน่าจะมาจากทั้ง blush orange แล้วก็ตัวเบอร์กามอตนะครับ แล้วก็มีความหวานๆขึ้นมาเลยนะครับนะ มันจะมีเปรี้ยวปนกับหวาน คือช่วงแรกเนี่ยผมว่าเปิดมันจะเปรี้ยวประมาณแบบ 70%ได้เลยจาก blush orange กับตัวเบอร์กามอตนะครับ แล้วก็จะมีความหวานที่ขึ้นมาเลยนะครับ ตั้งแต่แรกน่าจะเป็นจากตัว คาราเมลผสมกับวานิลานะครับ คือเปิดมาเนี่ยมันจะเหมือนแบบ เหมือนเค้กเหมือนเป็นทาร์ตเค้กที่โรยทั้งส้มนะครับ แล้วก็มีวานิลา มี ตัวคาราเมลเนี่ยเคลือบอยู่นะครับ มันจะเป็นขนมที่ให้ความรู้สึกเปรี้ยว ในช่วงแรกนะครับ แล้วค่อยๆหวานมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ผมว่าความหวานมัน ช่วงแรกมันอาจจะไม่ได้มากแต่ว่าช่วงท้ายๆมันจะค่อยๆหวานมากขึ้นนะครับเอาเท่าที่ผมเคยใช้นะครับ คือถ้าน้ำหอมแนวเนี้ยเท่าที่ผม จับได้หรือเคยใช้นะครับผมจะนึกไปถึงChanel Allure Edition Blanche นะครับ ตัวนั้นเนี่ยถามว่าเทียบกันเนี่ยตัวนี้จะหวานกว่านะครับแล้วก็ตัวนี้จะดูทึบกว่ากลิ่นมันจะไม่ได้โปร่งเท่ากับตัวนั้นนะครับซึ่งถามว่า2ตัวนี้ผมชอบตัวไหนผมชอบตัว Edition Blanche มากกว่านะครับตัวนั้นจะโปร่ง fresh กว่าจะสดชื่นกว่านะครับในความคิดเห็นผมอันนี้มันจะแบบมันไม่ได้สดชื่นมากแต่ว่ามันจะมีความแบบเหมือนมีความเย้ายวนมีความเซ็กซี่มีความแบบเข้ามาดมใกล้ๆฉันหน่อยอะไรประมาณนี้มันจะแบบเหมือนพยายามดึงคนให้มาดมใกล้ๆแต่ว่าตัวนั้นเหมือนตัว Edition Blanche จะเหมือนแบบเราเดินออกไปปุ๊บแล้วแบบอยากให้คนอื่นได้รับถึงความสดชื่นของเราที่เรามีอะไรประมาณนี้มันจะคนละ feel กัน นะครับตัวนี้ผมว่าดมไปดมมาเนี่ยอาจจะมีเวียนหัวนะครับสำหรับผมเท่าที่เคยดมแล้วเท่าที่เคยลองใช้เนี่ยผมใช้ในตอนนั้นคืออากาศร้อนประมาณนึงนะครับแล้วก็ลองฉีดนี่แบบมึนทั้งวันเลยครับมึนขนมมึนกลิ่นเนี่ยมึนแบบมึนกลิ่นทาร์ตเค้กอะไรแบบนี้มึนไปทั้งวันเลยนะครับคือแบบ ไม่อยากกินเค้กไม่อยากกินอะไรที่แบบเปรี้ยวๆหวานๆเลยรู้สึกแบบนั้นเลยนะครับก็เลยมีความรู้สึกที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับตัวนี้นะครับนะสรุปกลิ่นเปิดอีกทีนึงแล้วกันนะครับเขาจะเปิดมาด้วยกลิ่นของตัว Blush Orange กับตัวเบอร์กามอตผสมผสมกันนะครับแล้วก็ให้ความรู้สึกแบบเปรี้ยวฉ่ำนำออกมาเลยนะครับแล้วก็ จะมีกลิ่นของความหวานจากตัววานิลากับคาราเมลเนี่ยขึ้นมาตั้งแต่แรกเลยนะครับก็จะ ค่อยๆหวานมากขึ้นในช่วงเปิดนะครับนะคือตอนแรกจะเปิดแบบฉ่ำมาก่อนแล้วก็ค่อยๆแบบหวาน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 ตามมานะครับนะสำหรับตัวนี้การกระจายตัวตัวนี้ถือว่าดีมากนะครับเท่าที่ผมเคยใช้เนี่ยประมาณแบบ1ช่วงแขนเลยนะครับแล้วยิ่งช่วงที่เขามีอากาศร้อนหน่อยเนี่ยเขาแบบยิ่งกระจายตัวดีมากนะครับต้องระวังนิดนึงเวลาใช้ในอากาศร้อนๆหรือใช้ออกไปข้างนอกนะครับต้องระวังนิดนึงนะครับอันนี้ผมฉีดทิ้งไว้ประมาณ2ชั่วโมงเดี๋ยวลองไปดมตัว Middle Note กันดูนะครับ สำหรับ Middle Note เนี่ยจริงๆมันความหวานน่ะค่อยๆมากขึ้นนะครับแล้วก็ความเปรี้ยวเนี่ยมันค่อยๆ drop ลงนะครับคือยิ่งเวลาผ่านไปตัวคาราเมลตัววานิลาจะยิ่งทำงานได้โดดเด่นมากขึ้นนะครับแล้วก็ความเปรี้ยวความฉ่ำของตัว Blush Orange กับเบอร์กามอตเนี่ยค่อยๆ drop ลงนะครับคือยิ่งช่วงท้ายเนี่ยมันจะยิ่งเหมือนเค้กที่เหลือแต่หน้าด้านบนนะครับนึกภาพไหมครับคือพอเราดมเค้กทั้งก้อนเนี่ยข้างล่างมันก็จะไม่ได้หวานมากกลิ่นมันก็จะไม่ได้มีความหวานเยอะขนาดนั้นแต่พอเราเหมือนเรากินข้างล่างก่อนกินตัวแป้งตัวอะไรก่อนมันก็จะเหลือแต่หน้าเค้กที่มันมีคาราเมลมีวานิลาอะไรเงี้ยโรยไว้ข้างบนเนี่ยมันจะยิ่งหวานมากขึ้นเรื่อยๆนะครับมันจะเหมือนแบบนั้นนะครับแล้วก็กลิ่นเนี่ยผมว่า สำหรับที่ผมใช้นะครับผมยังรู้สึกว่าตั้งแต่กลิ่นเปิดกลิ่นกลางเนี่ยมันถ้ามันอยู่ในสภาวะที่มันไม่ดีอย่างเช่นอากาศร้อนหน่อยอะไรเงี้ยผมว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับตัวนี้ อาจจะต้องใช้ในกรณีที่เราอยู่ในห้องแอร์หรือในที่อากาศเย็นๆหรือใน ออฟฟิศอะไรเงี้ยพอได้นะครับแต่ว่าต้องเป็นออฟฟิศที่มีแอร์ตลอดทั้งวันอะไรเงี้ยจะพอได้นะครับอันนี้ผมฉีดทิ้งไว้ประมาณ4ชั่วโมงเดี๋ยวลองไปดมตัว base note กันดูนะครับ สำหรับ base เนี่ยก็จริงๆจะคล้ายกับช่วงเปิดกับช่วงกลางนะครับ แต่ว่าความเปรี้ยวนี่หายไปเลยนะครับ ช่วง base เนี่ยมันจะเหลือเหมือนเป็นความหวานที่เป็นหวานติดมันๆนะครับ หวานมันๆข้นๆนะครับ บอกไม่ถูกเหมือนหวานเหมือนกลิ่นวานิลากลิ่นคาราเมลที่มันราดพวกถั่วอะไรพวกนี้ครับ มันจะให้ความแบบมันๆข้นๆนิดนึงนะครับ แต่ความหวานนี่ไม่มีแล้วนะครับ หายไปเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะบอกว่าเป็นกลิ่นที่ช่วง base เนี่ยติดผิวนานมากนะครับ เท่าที่ผมเคยใช้เนี่ยเคยลากไปถึงแบบ 14 ชั่วโมงนะครับ เท่าที่จำได้นะคือแบบติดนานมากนะครับ ต้องล้างเลยครับถึงจะออก คือถ้าไม่ล้างนี่คือกลิ่นไปเรื่อยๆ ไปยาวๆแน่นอนนะครับ สรุปภาพรวมของตัวนี้อีกทีนึงแล้วกันนะครับ ก็จะเปิดมาด้วยกลิ่นฉ่ำๆ fresh ประมาณหนึ่งนะครับของตัว Blush Orange กับตัวเบอร์กามอตนะครับแล้วก็มีความหวานมาจากตัวคาราเมลกับวานิลาเนี่ยเปิดคู่กันมาเลยนะครับแต่ว่าความหวานจะค่อยๆเด่นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับพอเข้าสู่ช่วงกลางเนี่ยกลิ่นความเปรี้ยวเนี่ยจะค่อยๆ drop ลง แล้วก็ความหวานเนี่ยจะค่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็เข้าสู่ช่วงท้ายเนี่ยความหวานจะเป็นพระเอกหลักเลยนะครับแล้วก็จะมีความมันติดมันๆข้นๆนิดนึงนะครับคล้ายๆ พวกถั่วอบวานิลาถั่วอบคาราเมลอะไรพวกนี้เลยนะครับนะก็ผมยังมองว่าเหมาะกับผู้หญิงมากกว่านะครับก็ผู้ชายใช้อาจจะดูไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าคนที่ชอบน้ำหอมสาย Gourmand เนี่ยผมว่าก็บางคนนะครับเพื่อนผมบางคนเป็นผู้ชายเนี่ยชอบสาย Gourmand มากก็บอกว่าตัวนี้คือเป็นตัวที่เขาชอบมาก อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลนะครับโดยส่วนตัวผมมองว่ามันอาจจะเหมาะกับตัวผู้หญิงมากกว่านะครับตัวนี้สถานการณ์ที่ใช้ก็อย่างที่บอกไปนะครับอาจจะต้องอยู่ในห้องแอร์หรือในอากาศเย็นๆนิดนึงกลิ่นนี้มันถึงจะดมง่ายขึ้นแล้วก็ไม่เวียนหัวสำหรับผมนะครับนะตัวนี้ราคาของเขาเนี่ยถ้าเป็นไซส์ 100 ml นะครับตอนนี้เหมือนจะมีเคาน์เตอร์ในไทยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับแต่ถ้าหาตามเพจเนี่ยตัวนี้ก็อยู่ประมาณ 6,000 กลางๆนะครับสำหรับไซส์ 100 ml นะครับถ้าเป็น tester ก็จะลดมาประมาณ 6-700 ประมาณนี้นะครับนะขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ Xerjoff Lira ตอนนี้ก็มีเคาน์เตอร์อยู่ที่ไทยแล้วนะครับก็ไปหาลองกันได้นะครับสำหรับตัวนี้นะก็ถ้าคุณชอบน้ำหอมสาย Gourmand ชอบน้ำหอมที่อาจจะหวานประมาณหนึ่งนะครับหรือว่าชอบน้ำหอมแนวขนมแนวทาร์ตอะไรพวกนี้คุณน่าจะชอบตัวนี้นะครับหรือทั้งคนที่ชอบ Edition Bronze เนี่ยมาลองตัวนี้ดูก่อนอาจจะชอบตัวนี้มากกว่าตัวนั้นก็ได้นะครับนะก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวกันไปนะครับจบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Xerjoff Lira นะครับคลิปหน้าผมจะมารีวิวน้ำหอมตัวไหนก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ